วันนี้มีมะหนุนให้ผู้พิงกินนะ กินไหมจ๊ะ อ้าปากสูง มะหนุนนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ หอมหอมหวานนะครับผมสูงบน กินไหมจ๊ะ ผู้พิงกินมะหนุนนะครับ วันนี้วันแรกนะครับที่ให้กินนะ ไม่เคยได้กินเลย นานมาก ใช่ไหมจ๊ะ เคยกินไหมเคยกินมะหนุนหรือเปล่า ตั้งแต่พ่อเลี้ยงพ่อยังไม่เคยให้กินเลยนะครับ วันนี้วันแรกเลย กินไหมจ๊ะ อ่ะเต้นหน่อยเต้นโชว์หน่อยสูงเอ้า ดึงเด้อตึงดึงดึงเด้อตึงดึงอ่ะดึงเด้อตึงตึงหิวไหมจ๊ะ หิวเนาะ หิวเหรอจ๊ะ อ่าอ้าปากนะจ๊ะหิวยังจ๊ะ บนสูง มาหนุนหน่อย อึบ เอาดิเฮา กินเป็นปะเนี่ยโอ้เราก็ไม่ได้ผ่าเนาะ ลูกใหญ่ซะด้วย โอ้โห วันนี้มาหนุน ครั้งแรก โอ้โห โอ้มดกัด ครั้งแรกที่ได้กินมะหนุนนะครับ ดูลูกชายครับ <laughs> ชอบนะฮะชอบ ค่อยๆกินลูก โอ้โห ยัดเข้าปาก โอ้โห กินเป็นไหมเนี่ย ฮะ กินเป็นไหมเนี่ย ฮะเด็กอ้วน โอ้โห มียกขาด้วย มีความสุข อร่อย ที่หนึ่งเลยอือหือ มะหนุนอะไรช่างหอมหวาน ของโปรดน้องปูพิงเลยครับปูพิงบอก โอ้ยังกินไม่หมดนะ โอ้โห โอ้โห บนสูง โอ้โห โหเคี้ยวให้ดูเลยเนาะ บนสูงบนสูง บนอ่ะดูหน่อย เอฟ ซี เขาดูหน่อยเคี้ยวยังไงกินหมดแล้วยัง บนสูง นี่ หมดแล้วยังจ๊ะหมดแล้วยัง ขอเสียงหน่อย ถ้าหมดต้องมีเสียง ยังไม่หมดยังเคี้ยวอยู่ครับพ่อ อือ อร่อยไหมจ๊ะ พิง อร่อยหรือเปล่าครับ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อยเหรอครับ โอ้โห bye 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 อร่อยมาก bye bye กันลูก bye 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 bye